ไม่ใช่รถไฟฟ้าก็ได้ส่วนลด หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทได้เช่นเดียวกันครับเจ้าตัว BT-50 มาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดที่มาลดโหดสุดๆ ช่วงนี้เราจะเห็นข่าวรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้ส่วนลดที่เป็น หนึ่งแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทนั้นเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ทำให้ขายดีจนแบบรถไม่มีขายกันไปแล้วครับ แต่คันนี้ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าแต่อย่างใด แต่เป็นเจ้าตัว BT-50 กระบะ มันเป็นแคมเปญใหม่เพื่อกระตุ้นยอดขาย เพราะถ้าดูดีๆแล้วตอนนี้หลายค่ายก็มาเป็นแบบ New My สองพันยี่สิบสอง ก็คือเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสอง ที่มีการปรับแต่งหน้าเล็กน้อยบ้าง มีการเพิ่มออปชันต่างๆบ้าง แล้วถ้าดูแบบย้อนกลับไปนะครับ ยอดขายของเจ้าตัว BT-50 ก็ถือว่าอยู่ท้ายๆของรุ่นรถกระบะในไทยเราด้วย ถึงเวลากู้สถานการณ์แล้วครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ ถ้าใครเล็งไว้เพื่อนๆต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าสิ้นสุดแค่เดือนนี้เท่านั้น มีการปรับราคาด้วยกัน สาม รุ่น จะเป็น Freestyle Cab เนาะ อันนี้คือขับ สอง ยกสูง หนึ่งจุดเก้า ซี ที่เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ลดเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และ หนึ่งจุดเก้า เอส อันนี้ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกัน จากราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นต่อไปรุ่นสุดท้ายจะเป็น Double Cab สี่ ประตู ขับ สอง ยกสูงเช่นเดียวกัน หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ธรรมดาราคาจาก แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับเพื่อนๆ และยังมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถ warranty นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร เอาสิครับ ลดพิเศษแบบนี้กันไปเลย นานๆเราจะได้เห็นการลดที่เยอะแบบนี้ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเลยครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นดีเซล หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบด้วย ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ บี ยี่สิบ และสีตัวถังเขามีให้เลือกถึง หก สี สีเทานม สีน้ำเงิน สีแดง สีเงิน สีขาว และสีดำ ในส่วนของ Safety ระบบความปลอดภัยก็มีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ดี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ ระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช ดี เอ ซี ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอด ด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง และคันนี้ยังได้กล้องมองภาพขณะถอยหลังมาด้วยครับ แต่ไม่ใช่กล้องรอบคันนะเพื่อนๆ เอาละครับ วันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับส่วนลดของ Mazda bt-50 เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ